คันนี้เหมือนได้ป้ายแดงครับ กับตัว Mazda สอง หนึ่งจุดสาม C Sedan ปี สองพันยี่สิบสองจดยี่สิบสาม นะครับ รถคันนี้ใช้งานเพียง เจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ราคาป้ายแดง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่เพชรยนต์ของเราประหยัดไปกว่า สองแสน นะครับ เหลือเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับ ผ่อนเพียง เจ็ดพันสองร้อย บาท ตัวล้อแม็กนะครับ เป็นขอบ สิบห้า เดิมๆ มาจากโรงงานนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวให้เรียบร้อย เหลี่ยมสันด้านข้างคมๆ สวยๆ ไม่มีรอยลักยิ้มนะครับผม ท้ายเดิมๆนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ กล้องมองหลังก็มีให้นะครับผม ไฟเบรกไม่มีรอยแตกรอยร้าว ยิ่งเข้ามาดูภายในนะดูหรูหราดูสปอร์ตนะครับพวงมาลัยสามก้านนะครับ ทรงสปอร์ตนะครับ multifunction รับสายวางสายได้นะครับ จอทัชสกรีน เจ็ด นิ้ว พร้อมกล้องมองหลังนะครับผม แอร์อนาล็อกเป็นแบบออโต้นะครับผม แล้วก็เบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับ สภาพตึงๆ แน่นๆเลย ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะฮะ และที่สำคัญเบาะแถวสองมีประโยชน์สุดๆ สามารถพับได้นะครับผมเก็บของได้มากยิ่งขึ้น ใครที่สนใจ Mazda สองคันนี้ติดต่อเข้ามาเบอร์โทรที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย